เมื่อสักครู่ถูกขัดด้วยเจ้าหน้าที่ของสวนสาธารณะนะฮะ เห็นพูดอะไร ก็เลยคิดว่า เนี่ยประเทศไทย คนคิดดีพยายามช่วยชาติช่วยสังคม ก็จะต้องถูกกฎระเบียบนะครับมาเล่นงาน เผลอๆติดคุกอีก เป็นอย่างนี้ ใครที่มีเคสแบบนี้ก็แสดงตัวแสดงตนหน่อยว่า เราอยู่ในประเทศที่ผิด มันเป็นอย่างนี้จริงๆประเทศไทย ดังนั้น มาดูวันนี้ผมมีผังเนี่ยข้างหลังนี่นะฮะ ก็คือผังเนี่ยนะครับมันจะทำให้เข้าใจง่ายนะครับ จะอธิบายด้วยผังเนี่ยเข้าใจง่าย ปัญหาต่างๆ กลไกต่างๆท่านจะเข้าใจแล้วก็ใช้เป็นเหมือนกับท่าน อยู่หน้าแผงคอนโซลอะไรสักอย่างสามารถควบคุมกดปุ่มได้ นะมันก็เป็นไปตามที่ท่านต้องการแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละอย่าง ทำหน้าที่อะไรมีฟังก์ชันอะไร ก็กดเป็นใช้เป็น นะฮะไปเดี๋ยวจะอธิบายไปทีหลัง แต่ตอนนี้มันต้องเกริ่น บอกว่าเหตุที่ไปที่มาเป็นอย่างไร แล้วจะไปต่อไปอย่างไรนะเป็นอย่างนั้น ก็ได้เกริ่นมาพอสมควรแล้วนะครับคราวนี้ คงจะต้องเข้าสู่ ผังอันนี้อธิบายผังนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ก่อนจะไปผังก็อยากจะพูดอีกทีย้ำอีกทีว่า13 กันยากับ13 ตุลาในระยะ1 เดือนเนี่ย ทั้งงานผมทำ คลิป ออกไปแล้วสื่อได้เห็นเผยแพร่ มันก็ควรจะ เผยแพร่กันได้เร็วๆ ถ้าบรรจุเห็นแล้วก็ควรจะเลือกทางลงเร็วๆ13 ตุลาควรเป็นวันสิ้นสุด เหมือนกับยุคสมัยของร.9 สิ้นสุดลง นะรัฐบาลตู่เกิดในยุคสมัยร.9 ก็ควรจะสิ้นสุดลงดังนั้น ประชาชนก็ส่งเสียงมานะ ด้วยการติดธง การจะส่งเสียงอาจจะมาไม่ทัน เก็บคะแนนเสียงกันไม่ทันตื่นตัวกันไม่ทัน แต่การติดธงนี่ง่ายกว่า ติดธงให้เห็นทั่วไปเลยนะครับ โดยการสั่งซื้อธงธรรมาธิปไตยเนี่ยฮะ นะสั่งซื้อกันติดทั่วบ้านทั่วเมืองยานพาหนะเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ติดกันไปก่อน เพราะงานผม ไม่มีรายได้เป็นคนแรงงาน จะพิมพ์เสื้อพิมพ์ตัวอย่างก็ยังไม่มีเลย อันนี้ก็กระดาษตัดแปะ นะฮะ ให้เห็น ท่านก็สั่งซื้อมานะครับเป็นชุด นะครับ เพื่อจะได้มีเงินไป ตั้งเป็นขบวนกู้ชาติประชาตักสองที่จันทบุรี จะได้เคลื่อนขบวนไปได้ ทีนี้การสั่งซื้อนี่ก็ ก็เดี๋ยวประกาศอีกทีว่า สั่งซื้ออย่างไรนะครับ คือจำเป็นที่จะต้องติดธงเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมือง โปรไฟล์ทั้งหลาย ในสื่อ ออนไลน์ทั้งหลายก็ติดโชว์ให้เห็นทั้งบ้านทั้งเมืองเลย รัฐบาลก็จะได้ทราบว่าอ๋อ ประชาชนติดธงธรรมาธิปไตยกันแล้ว ที่ใดติดธงธรรมาธิปไตยนั่นหมายว่าปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วประเทศไทยถูกปฏิวัติไปแล้ว โดยไม่ต้องไปต่อสู้ไปยึดอะไรกัน นะประชาชนที่อยู่ตามหมู่บ้านตำบลก็ไม่ต้องไปทิ้งหมู่บ้าน แล้วมาต่อสู้อยู่กลางกรุง นะดมขี้ดมเยี่ยว <laughs> อย่างที่ ม็อบทั้งหลายทำไงไม่ต้อง ท่านอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเนี่ยแหละ เพียงแต่ไปที่วัด ทำพิธีอัญเชิญ ระบอบธรรมาธิปไตยมาใช้นะ ด้วยการติดธง นะเอาธงนั้นไปทำพิธีอัญเชิญที่วัด ธงนั้นก็ จะมีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ก่อนอื่นซื้อไปติดแสดงก่อนให้ รัฐบาลเห็น 13 ตุลาจะได้ลง นะเป็นแบบนี้ ถ้า 13 ตุลาไม่ลงก็ต้อง คืองานผมในวันที่ 24 ทุกๆวันที่ 24 ของเดือนนะ เป็นวันที่ประชาชน ประกาศปฏิวัติคืนกับคณะราษฎรได้เพราะคณะราษฎร วันที่ 24 มิถุนาปฏิวัติมาเสียของดังนั้นที่นี่จึงกำหนดทุกวันที่ 24 เดือนไหนก็ได้ที่ประชาชนทั้งประเทศเป็นมหาราชจริงอะปฏิวัติคืนกลับเพราะคณะราษฎรปฏิวัติมาเสียของ มาจนถึงทุกวันนี้สืบเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเสียของอยู่เป็นประเทศไทยปลอมอยู่ดังนั้นประชาชนมหาราชทั้งหลาย ก็ปฏิวัติคืนกลับคือไม่เอา ไอ้ผลผลิตไม่เอา ไอ้สายเชื้อของไอ้คณะราษฎรที่สอบสืบเนื่องกันมาไม่เอาแล้ว ก็คือไม่มีเผด็จการระบบเผด็จการต่อไป ก็ด้วยการติดธงนะ ทีนี้24ถ้า24ไม่ทันมันก็เป็น24ตุลา24ตุลาอีกนะก็เป็นเหมือนกัน คือ13เนี่ยเป็นเฉพาะของร.9 ปร.9 สวรรคตในวันที่13ตุลาดังนั้น ประชาชนทั้งประเทศก็ควรจะบอกนะครับว่า วันที่13ตุลาเนี่ย ก็ควรจะจบยุคสมัยไปพร้อมกัน นะ ไปกับสมัยยุคสมัยของร.9 ยุคสมัยร.9 ได้จบลงแล้ว เพราะนั้น ไอ้พลังหรืออะไรหรือองค์กรหรือหน่วยงานอะไรที่เกิดในสมัยยุคร.9นะก็ควรจะจบลงด้วยเช่นกัน นะในวันที่13ตุลา ในหมายถึงรัฐบาลตู่ก็จบลงด้วย ถ้าไม่จบลง24ตุลาก็ยังมีอยู่24ตุลาไม่มี ก็ยัง ทุกๆวันที่24ของเดือนควรจะจบลงนะเป็นแบบนั้น นะเอาละ การสั่งซื้อธงแล้วติด มันเป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนทำได้อยู่แล้ว นะครับ สั่งซื้อมา ก่อนนะที่นี่จะได้มีเม็ดเงิน ไป เคลื่อนขบวนจากกทมไปจันทบุรีแล้วมันต้องอยู่อาศัย มีคนไปเยอะ เพราะต้องตั้งศูนย์บัญชาการที่นั่น นะครับ ก็จะเป็นที่ต้องใช้เม็ดเงินนี้แต่ทีนี้ไอ้เม็ดเงินเนี่ย ถ้าเผื่อว่าหมู่บ้าน ตำบลนะฮะ เข้าใจหรือตำบลเนี่ย เห็นแล้วอยากจะยกระดับตำบลขึ้นเป็นตำบลมหาอำนาจ เป็นองค์การตำบลมหาอำนาจไม่เป็นองค์การปกครองท้องถิ่นไม่เป็นอบต.ก่อนแล้ว ท่านก็เอาเงินที่อยู่ในอบต.ท่านเงินที่ค้างท่อเงินคงคลังเงินก็ประมาณที่เหลืออยู่ ก็มาสั่งซื้อที่นี่เหมือนกันเพื่อไปแจกจ่ายยังหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็ได้ติด ธงธรรมธิปไตยที่ ผู้ใหญ่กำนัน ติดที่ทำการของแต่ละหมู่บ้าน เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนที่ตื่นตัว และประชาชนก็จะได้ส่งใบแสดงเจตจำนง มาที่ ตำบลตำบลก็จะได้รวบรวม โดยทำพิธีวัด เมื่อรวบรวมแล้วก็จะส่งใบแสดงเจตจำนงนี่แหละครับ นะฮะ มาที่อุทยานพระเจ้าตาก แล้วก็สถาปนาเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจเมื่อเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจแล้วก็คราวนี้แหละครับ ท่านไม่ต้องไปเลือกตั้งแล้วครับ ท่านเป็นผู้ปกครองประเทศไปเลย โดยอัตโนมัติเพราะเสียง40 ล้านเสียงที่มานั้น เป็นเสียงไปประกาศใช้กฎหมายสุพรีมลอซึ่งเป็นกฎหมายที่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญเมื่อประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไป ทันทีตกไปทันที ส่วนทหาร นะฮะทหารตำรวจก็จะต้อง ย้ายข้างแปรพักเพราะทหารตำรวจ ได้ค่าแปรพักคนละ12 ล้านบาทเหมือนกัน ก็ไปดูแล้วกันว่าแปรพักอย่างไรที่นี่มีเม็ดเงินให้อยู่แล้วดังนั้นทหารตำรวจยังไงก็มาอยู่ข้างประชาชน ถ้าไม่อยู่ท่านจะถูกทิ้ง เพราะที่นี่ประกาศรับสมัครทหารอยู่แล้ว1 ล้านนายเป็นทหารของประชาชนเอง เพราะฉะนั้นทหารกองทัพไทยจะไม่มีความหมาย เพราะร.9เขาเตือนแล้ว ประชาชนหมดศรัทธาอย่าเล่นการเมืองนี่มาเล่นแถมทำธุรกิจอีก นะฮะแล้วแถมไม่เป็นลูกผู้ชายไม่ยอมรับผิดอีกเพราะนั้นประชาชนหมดศรัทธา จึงยุบกองทัพไทยนั่นเอง เพราะนั้นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเนี่ยมายุบ มาปราบห้าก๊ก ห้าก๊กของยุค AI ก็คือ1กองทัพไทย2รัฐบาล3ข้าราชการ4พรรคการเมือง5ม็อบทั้งหลายถูกปราบหมด ม็อบทั้งหลายน่ะ ประชาชนที่ไปเป็นเหยื่อของม็อบ ท่านก็เลิกได้แล้ว นะมาที่นี่เลยมาชู4 นิ้วของพระเจ้าตาก นะ มาที่นี่ถูกทางกว่าถูกต้องกว่า นะถูกต้องถูกทางอย่างไรก็เชิญเข้าดูคลิปเป็นตอนไป ท่านไปทำแบบนั้นก็ เสียเวลามาไม่รู้กี่รอบกี่ครั้งแล้ว ประเทศก็ไม่ออกหรอกครับ ม็อบไม่ได้แก้ปัญหาของประเทศชาตินะครับแล้วประเทศมันสะสมปัญหามามันใหญ่เกินกว่าที่ม็อบจะมาแก้ปัญหา เพราะนั้นต้องใช้ระดับมหาราชคือการตามรอยพระเจ้าตากสอง สร้างราชธานีใหม่ ซึ่งมี step ขั้นตอนไว้ให้แล้วก็เข้าดูคลิปสิครับแล้วทำยังไงก็ไปดูในคลิปว่าจะมี step ขั้นตอนให้ทำนะดูให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมวิไตย เป็นโสดาบันธรรมวิไตยแล้วก็ไปทำตาม step นั่นแหละเพราะโสดาบันธรรมวิไตยมี3คุณสมบัติหนึ่ง รู้ว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเองท่านก็จะรู้ว่าอ๋อประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศไทยตัวปลอมไม่ใช่ประเทศตัวจริงแล้วประชาชนที่อยู่นี้แล้วเกิดขึ้นมารวมทั้งเราด้วย ก็เป็นคนไทยตัวปลอมด้วย เราเข้าใจผิดกันหมดเลยดังนั้นต้อง รับองค์ความรู้ใหม่ที่ถูกหลักวิชาไอ้ที่เรามีอยู่นี่ผิด เพราะนั้นผมจึงจ่ายค่าแปรพักให้คนละ12ล้านบาทเป็นค่าแปรพักนะฮะ12ล้านบาทเนี่ยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่2ก็คือไม่ลังเลสงสัยท่านไม่ต้องลังเลสงสัยสิ่งที่ผมนำเสนอ เพราะท่านไม่มีทางเลือกนั่นเองปกติท่านไม่มีทางเลือกอยู่แล้วยังไงท่านก็ต้องไปตามรัฐบาลตู่วางไว้ ไม่มีทางเลือกครับหมดสภาพเป็นทาสนั่นเองเพราะเลือกไม่ได้ก็คือทาสเนี่ย แต่นี่ท่านมีทางเลือกแล้วเป็นอิสระเป็นไทยที่แท้จริงเลยผมจึงว่านำเสนอให้นี่ไงเป็นทางเลือกอ่ะ ท่านนั้นท่านก็ต้องไม่ลังเลสงสัยเลยนะงานที่ผมนำเสนอ ถึงลังเลสงสัยก็เชิญเข้ามาพิสูจน์เลยนะเพราะที่นี่บอกชัดเจนว่า ถูกหลักวิชานะจึงมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด ต่อจากรัฐมนตรีนี่แหละครับ นะ อันคุณสมบัติที่3ก็คือ ไม่นอกรีดการจะเป็นโสดาบันธรรมไตยจะต้องไม่นอกรีดนะ โสดาบันธรรมไตยมี3คุณสมบัติคือ1รู้ว่าตัวเองไม่ใช่ตัวจริงเป็นตัวปลอม ต้องทิ้ง แล้วไปเกิดใหม่เป็นตัวจริง นะ ต่อไปอันที่2คุณสมบัติที่2ก็คือไม่ลังเลสงสัยในเส้นทางที่ผมนำเสนอไม่ลังเลเลย เพราะไอ้สิ่งที่ท่าน ยึดถือลังเลนั้นมันผิด นะเพราะถ้าท่าน มีทางเลือกทำไมจะไม่เลือกล่ะ ส่วนคุณสมบัติที่3ก็คือ ไม่นอกรีดก็คือแผนหรือ แผนปฏิบัติที่ผมวางไว้เป็นอย่างไร step ขั้นตอนเป็นอย่างไรทำตาม step ขั้นตอนก็จะได้ประเทศไทยใหม่ ได้ความมั่งคั่งได้เงินได้ทุนสำรองคนละ12ล้านบาท อย่างแน่นอนนะฮะ เพราะระบบนี้มองท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ท่านย่อมจะต้องมีทุนสำรองคนละ12ล้านบาทอย่างแน่นอนในยุค AI นี้ จะทำได้อย่างไรก็ขอเชิญเขาเรียนรู้เป็นต่อไปสิครับเนี่ยคือ3คุณสมบัติของโสดาบันธรรมาธิปไตยซึ่งท่านจะเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นคือดูคลิปผมท่านเป็นผู้รู้เลยรู้เลยโอ้ประเทศไทยถูกหลอกเข้าใจผิดกันโอ้โหเข้าใจผิดอย่างไม่ใช่ได้ว่า มันผิดมาได้ยังไงปล่อยมาได้ยังไงท่านจะโมโหไอ้คนปกครองประเทศในสมัยยุคก่อนๆมัน ทำไมมันเซ่อซ่าทำไมมันไม่รู้เรื่องมัน ทำ ปิดโอกาสประชาชนได้ยังไงโอ้โห มันแสนเสียอกเสียใจอ่ะผม เนื่องจากผมมีหลักวิชาแล้วผมรู้ เพราะมันสะเทือนใจแสนเสียอกเสียใจแล้วมันทำกับประชาชนปล่อยประเทศ ผิดหลักมาได้ยังไง นะฮะ นั่น คือเรื่องที่ควรจะต้องสะเทือนใจ เราต้องมีจุดเจ็บปวดอ่ะ นี่คือจุดเจ็บปวดที่เราต้องจดจำว่าประเทศไทยมันหลงทางมา 89 ปี เข้าใจผิดใช้หลักที่ผิดมาหมดเลยตั้งประเทศก็ตั้งผิดหลัก แล้วอยู่ยันหน้าตาเฉยเลย อยู่อย่างหน้าตาเฉยเหตุที่มันอยู่ได้เพราะเราน่ะ คุณสมบัติของเราคือ ลอมชอม มันก็เลยยังอยู่มันไม่ยอมหักไง ไม่ยอมรับว่าผิดไงก็มันลอมชอมไม่ยอมรับผิด เหตุที่ไม่ยอมรับผิดก็ไม่รู้หลักวิชา นั่นเอง ผมจึงต้องมาให้หลักวิชาที่ถูกไง ท่านจึงต้องเรียนรู้กันทุกๆคน ผมจึงต้องบอกว่าต้องเรียนรู้ทุกคน ไม่เรียนรู้ไม่ได้ ต้องรู้จุดเจ็บปวด ต้องรู้สิ่งที่ผิดเกิดขึ้น นะ เอาละ เมื่อรู้สิ่งเจ็บปวดที่ผิดแล้วก็ท่านก็จะเลือกสิ่งที่ถูกแล้วไม่ทำอีกแล้วไม่ทำซ้ำอีกแล้ว เพราะฉะนั้นในรัฐธรรมนูญท่านนี่อย่า ได้มีฉบับ21อีกต่อไป อย่าได้มีฮะมันซ้ำอีกแล้ว ต้องไม่มี เกิดใหม่ระบบใหม่นะครับ เอาละ ผมจะขอเบรกเท่านี้ก่อน แค่นี้ก็คงจะ เข้าใจเริ่ม เห็นอะไรแล้วนะฮะว่ามัน เดินทางผิดกันต้องตั้งหลักกันใหม่ทั้งประเทศเลยนะ เอาละต่อไปนี้ขอเชิญเรียนรู้ผังที่ผมจะ อธิบายเข้าใจกันอย่างแจ่มแจ้ง ทันทีในผังนี้นะครับ แล้วงานผมขายธงขายผัง ขายเสื้อขายแมสนะมันจะมีสัญลักษณ์ธงอ่ะท่านก็ซื้อไปติดทั้งบ้านทั้งเมืองติดที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่น ติดที่ใดก็แสดงว่า บุคคลนั้นหรือสถานที่นั้นปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ step ขั้นตอนที่จะ ทำให้มัน ลงตัวสมบูรณ์ ทำตามหลังแต่นี่ติดไปก่อนนำไปก่อน ติดนี้นำไปก่อนเนี่ย รัฐบาลตู่เห็นก็ลงละ13ก็ลงละมันติดทั้งบ้านทั้งเมืองเลยเนี่ยรีบสั่งซื้อด่วนเลยนะติดทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะครับ ประชาชนสั่งซื้อด่วนครับ เอาละ เดี๋ยวไปดูผังต่อไปครับ